อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการตกปลากดนะครับปลากดคลองนะ นี่ ด้วยเหยื่อหมาหมักนะครับหมักมานานแล้วนะครับมันเริ่มดำเลยเดี๋ยวมาดูว่ากินหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวจะตกตรงนี้นะครับลงง่ายๆ ปึ๊บ มาแล้ว จั๊วนี่ไง แป๊บเดียวครับเป็นไงครับ แป๊บเดียวครับรู้เรื่องเลยครับม้ามนะครับต่อให้หมักนานแล้วนะครับ แล้วมันอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมก็ตกได้นะครับเห็นไหมแป๊บเดียวมีตัวโดนเลยครับโอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวต่ออีกสักตัวครับ เมื่อกี้มันไวไปหน่อยครับเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรานัดกับปลานะครับเมื่อกี้มันไวมากเดี๋ยวดูรอบนี้ครับ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ เป็นไง เป็นไงรอบนี้ก็ไวอีกแล้วครับผมไม่ได้นัดกับปลานะครับปลามันกินไวเองครับผมเป็นไงสวยงามครับผม หมาหมัก